น้องแพนเค้กหรือน้องเหน่งนะคะเออจริงๆแล้วเธอเป็นคนจังหวัดอะไรจริงๆขอนแก่นเหรอ
ค่ะ
เหรออยู่กับพ่อกับแม่เหรอหรือไง
อยู่กับแม่
เหรอพี่น้องกี่คน
ไม่มีค่ะ ลูกคนเดียว
อู้ตายลูกโทนสวยได้ขนาดนี้เลยเหรอคะก็จริงๆเธอเธออยู่กับคุณพ่อหรือคุณแม่
ขอบคุณค่ะ อยู่กับแม่ค่ะ
แล้วพ่อไปใส่
พ่อ พ่อเสียแล้วค่ะ
เหรอแล้วหนูได้มีโอกาสเห็นพ่อเห็นแม่ไหมตั้งแต่เกิดอ่ะ
แม่ไม่เห็นนะคะ ตามแม่จริงๆนะไม่เคยเห็นหน้าแกนะคะ แต่ว่าเห็นแต่หน้าพ่อ
อืมแล้วหนูอยู่กับพ่อมาก่อน
คือว่ามันเกิดปัญหา เพราะว่าแม่ชอบเล่นการพนันใช่ไหมคะ พ่อเอาซื้อทองมาให้ แม่ก็เอาไปจำนำเล่นการพนันหมด
อืม
ทีนี้แกก็เลยเกิดปัญหาแยกทางกัน แกก็เอาหนูมา อุ้มหนูมาตั้งแต่เล็ก
อืมเอามาไหนอ่ะ
เอามาที่ขอนแก่น
แล้วมาอยู่กับใครที่ขอนแก่นล่ะลูก
ก็แกพามาอยู่กับคนที่เลี้ยงหนูนี่แหละ
เหรอแล้วหนูเรียกคนที่เลี้ยงว่าแม่
ค่ะ
เหรอคะแล้วแม่จริงๆหนูไปใส่ล่ะ
ก็ไม่เคยเห็นหน้าแกค่ะ
แล้ววันนี้หนูดังขนาดนี้แล้วแม่ไม่มาตามหาหนูเหรอ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วพ่อจริงๆล่ะ
ก็ยังอยู่ค่ะ
อ๋อทุกวันนี้ก็ยังอยู่แล้วไปเจอพ่อไหม
ก็เจอค่ะแกก็อยู่
เอาก็มาอยู่ขอนแก่นด้วยกันที่นี่
ค่ะ แต่แกอยู่
อ๋อ
แกจะอยู่บ้านเมียแกอีกบ้านหนึ่ง
อืมแล้วเขามีลูกด้วยกันใหม่อีกไหม
ไม่มีค่ะ
เหรอคะอ๋อแล้วเออถามหน่อยสิแล้วพ่อเขาเขารับได้ไหมว่าเธอสวยขนาดนี้
แต่ก่อนก็รับไม่ได้นะคะ แต่เดี๋ยวนี้
เหรอตอนใหม่ๆหนูทำยังไงนะตอนที่ไม่อยากให้พ่อรู้อ่ะ
หนูก็ไม่ มันก็เรื่องปกติของกระเทยนะคะ แต่จะด่าจะว่าหนูก็ไม่แคร์ค่ะ มันห้ามกันไม่ได้อยู่แล้ว จะเป็นกระเทยนะ จะเป็นอะไรก็ จะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ ขอให้ทำดีไว้ก่อน
เข้าใจค่ะแต่หนูเป็นกระเทยตั้งแต่อายุเท่าไหร่ล่ะ
อยู่ประมาณป สี่มั้งคะ ที่จำได้
รู้ตัวเลยเหรอปสี่ก็รู้เลยเหรอว่าเป็นกระเทยหนูรู้สึกตัวยังไงคะนมมันขึ้นหรือยังไง
ประมาณนั้นนะคะ อาจารย์
ไม่หรอกเธอชอบเล่นกับผู้หญิงใช่ไหม
ค่ะ
เหรอแล้วมีผู้ชายมาจีบหรือยังไงเธอถึงรู้สึกมันนอกจะไม่รู้เรื่องหรอกอายุยี่สิบจะไม่รู้เลยอะไรอยู่ไหน
อืมเหรอคะ
แหมไม่ต้องพูดเร็วค่ะฉันไม่รู้จริงๆฉันว่ารุ่นฉันนะแต่รุ่นเธออาจจะรู้เร็วก็ได้แล้วแล้วยะแม่ที่เลี้ยงเธอมาทุกวันเนี่ยเขารับได้หรือเปล่าคะ
รับได้ค่ะ
เหรอคะอืมแล้วหนูทำยังไงคะหนูไปบอกพ่อเหรอคะว่าเออหนูเป็นกระเทยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้บอกนะคะ เพราะว่าตอน ตอนไปเที่ยวงานหนูก็จะชอบใส่กระโปรงอยู่แล้ว
อ้าวแล้วเธอจะไปเอากระโปรงที่ไหนมาล่ะก็อยู่กับแม่แม่ก็น่าจะแก่แล้ว
อ้าว ก็ของเพื่อนๆก็มีเยอะแยะนะคะ อาจารย์ก็เอามาใส่สิ
อ๋อไปเอากระโปรงเพื่อนเพื่อนที่เป็นกระเทยด้วยกันหรือเป็นผู้หญิง
ผู้หญิงค่ะ
อ๋อเธอไปขอยืมเขาเลยเหรอ
ใช่
แล้วเขาให้เหรอ
ให้ หลังจากนั้นก็ใส่เรื่อยๆ
ไม่แล้วเธอจะรู้ได้ไงว่ายกทรงใส่ยังไงกระโปรงใส่ยังไง
อ้าวทำไมมันจะใส่ยากอะคะ อาจารย์ก็ตะขอหลังก็มี ก็ใส่ข้างหน้า ใส่ข้างหน้าแล้วก็ตะขอข้างหน้าก็ดึงไปข้างหลังเอาใส่ขึ้นก็เสร็จ
อ๋อแล้วเธอจะรู้ได้ไงว่าผู้หญิงจะต้องนั่งระวังไม่ใช่ถ่างแข้งถ่างขาอะไรอย่างเงี้ยเธอก็ต้องหัดให้มันเรียบร้อยเธอจะไปหัดกับใครในเมื่อในบ้านเธอไม่มีกระเทยต้นแบบอ่ะ
อ้าว ก็นั่ง ก็นั่งเรียบร้อยเองแหละค่ะ จะไปเลียนแบบกับใครล่ะคะ ก็ดูเขานั่งก็มานั่ง จะไปนั่งอย่างงี้ก็ไม่ใช่นะคะ
อ๋อเข้าใจเหรอคะเออแล้วที่บ้านหนูฐานะเป็นยังไงบ้างล่ะหนูเหน่งนี่ถามจริงๆนะแบบแบบ แบบซีเรียสอะ บ้านเธอเป็นยังไงบ้าง
ก็ไม่มีไร่มีนาค่ะ ก็เลี้ยง ก็มีแต่วัวเลี้ยง ก็มีแต่วัว
เหรอเลี้ยงวัวกี่ตัวล่ะ
ก็ ก็ไม่เอาไว้เยอะค่ะอาจารย์ ทีนี้แก แม่เขาแก่มาก แกก็เอาไว้แค่ตัวเดียว
เอาเลี้ยงไว้ทำอะไรกินนม
ก็เลี้ยงไว้เฉย ๆ นี่แหละค่ะ
เอาไว้เป็นเพื่อนในขึ้นชื่อว่ายังมีวัวมีงานทำ
ค่ะ ค่ะ
เหรอคะ เออหนูคะอันนี้ฉันถามมาจะถามเรื่องส่วนตัวหนูหน่อยนะคะเวลาหนูแต่งตัวมาข้างนอกเนี่ยหนูก็ต้องปิดตรงโน้นเก็บตรงนี้อืม ใครสอนหนูวิธีการเก็บไม่ให้เห็นน่ะ
ไม่มีค่ะ ไม่มีใครสอน
แล้วหนูจะเก็บเองเป็นเหรอให้มันมิดชิดน่ะ
ทำไมจะเก็บไม่เป็นล่ะคะอาจารย์
เหรอคะหนูเก็บยังไงอะ
อ้าว อาจารย์ อาจารย์ก็ลองไปทำดูไหมล่ะคะ
เออฉันทำไม่ได้ฉันเก็บไม่เป็นเธอเก็บเก่งนะมีใครสอนหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ
เหรอไม่ต้องไปปรึกษากระเทยรุ่นพี่หรืออะไรเลยเหรอ
ไม่ค่ะ
เหรอ ว่าหนูทำมาหากินได้ทั้งหมดเนี่ยได้ข่าวว่าหนูก็เป็นคนขี้เหนียวเก็บเงินเก็บทองน่าดูเลยหนูเอาเงินไปทำอะไรคะ
ค่ะ สร้างบ้านให้แม่ค่ะ
แม่ที่เลี้ยงหนูมาเนี่ยเหรอโอ้บ้านหลังใหญ่ไหมลูก
ค่ะ ก็แกไม่เอาหลังใหญ่ แกเอาแค่เสาเก้าต้น บ้านปูนชั้นเดียว
โอ้โหก็เยอะนะคะเสาเก้าต้นบ้านปูนชั้นเดียวเออหลายบาทนะคะ ฉันว่าแค่เสาสี่ต้นก็พอแล้วนะคะอันนี้ตั้งเก้าต้นแน่ อือหือหมดไปกี่ตังค์ล่ะ
อันช่างเขามารับเหมามันหมดไปประมาณแสนหนึ่ง
แสนหนึ่งโอ้โหรายได้จากการที่หนูเป็น sexy pancake ใช่ไหมคะ
ไม่นะคะ ทั้ง ทั้งขายวัวแล้วก็เงินที่หนูเก็บช่วง อืม ค่ะ ช่วง
ขายวัวด้วย
ค่ะ
เหรอวัวตัวนึงขายได้กี่บาทอะ
มันก็ประมาณ สามสี่ หมื่นนะคะอาจารย์
โอ้ก็ได้มาเกือบครึ่งนึงแล้ว
ค่ะ
ก็เพิ่มไปอีกแล้วก็สร้างบ้านให้แม่เป็นไงแม่ดีใจไหม
ก็ดีใจนะคะ
เหรอคะแล้วทุกวันนี้แม่เขาเรียกหนูว่ายังไงอะ
ก็เรียกเหมือนที่แกตั้งชื่อให้หนูนี่แหละค่ะ
ก็คือเรียกเหน่ง
ค่ะ
เรียกอีเหน่งหรือเรียกไอ้เหน่ง
แกก็ไม่เรียกถึงขนาดนั้นหรอก แกก็เรียกหนิงธรรมดานี่แหละอาจารย์
เหรอเป็นยังสิบเรียกห้ามหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ด้วยความสนุกสนานและเอ็นดูหนูฉันไม่เคยเห็นใครน่าเอ็นดูน่าเอ็นดูเท่าน้องเหน่งเหมือนกันฉันไม่ถามหรอกคุณปอน
ขอบคุณค่ะ
ฉันอยากจะถามเธอเธอต้องแก้ข่าวนะมีแต่คนก็บอกว่าเธอมาเกาะยายแพนเค้กกินดูเธอเสียเสียหายหายทั้งทั้งที่เธอก็มีหน้าที่การงานมีธุรกิจอะไรต่อมีอะไรวูดวือเว่นเวอร์เต็มไปหมดเลยรวยนะยะใช่ไหม
ก็พอมีพอกินอาจารย์ แต่พอมีพอกินก็ไม่ได้หวังที่จะเกาะน้องกิน ก็คือไม่รู้ไม่รู้ว่าคนไม่รู้ก็คือคนไม่รู้คนรู้ก็คือคนรู้นั่นแหละอาจารย์
แล้วตกลงแบ่งกันกี่เปอร์เซ็นต์
อ๋อหนูไม่ได้หนูไม่เอาอะไรกับน้องนะฮะอาจารย์
ไม่เอาเปอร์เซ็นต์เลยจริงหรือเปล่าคะ
จริงค่ะ
อ่าแล้วมานั่งดักดาขอโทษค่ะแล้วมาก้มหน้าก้มตาทำทำไมคะโดยไม่ได้ประโยชน์
ก็เหมือนที่ที่ที่หนูบอกแหละว่าหนูสงสารน้องคือทำไมอ่าคือชีวิตน้องก็น่าสงสารแล้วก็ ทำไมน้องพอน้องล้มไม่มีคนไปดึงน้องขึ้นมาเราก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่คนกำลังพูดถึงกำลังด่ามันไม่ใช่ความจริงเราก็เลยเอาน้องขึ้นมามาช่วยน้องดีกว่าอะไรเงี้ยให้น้องได้กลับไปยืนในสังคมอีกครั้งหนึ่งจะดีกว่าอาจารย์
อืมแล้วเธอคิดว่าเนี่ยขอโทษนะคะ สารรูปอย่างนี้มันจะมีโอกาสแจ้งเกิดแล้วก็โด่งดังอีกไหมในวงการน่ะ
อืมเรื่องพวกนี้มันก็ไม่แน่นอนนะอาจารย์แต่ว่าเราเราไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นว่าน้องจะต้องมาโด่งมาดังขนาดนั้นขอแค่ว่ามีงานไหนที่เขายังยังต้องการน้องเราก็ส่งน้องไปไปรับงานให้เขาแค่นั้นอาจารย์
อืม แล้วเธอคิดว่าอย่างนี้จะไปทำงานอะไรได้คะ
เขาก็ทำเหมือนเดิมเขา <laughs> เขาก็ไปเต้นโชว์เหมือนตามผับแล้วก็ อย่างล่าสุดเขาก็ แค่ไปถือเค้กเนาะถือเค้กให้กับคนคนหนึ่งในวันเกิดเขาก็ได้มา
ว้ายแม่เจ้าโอ้แล้วใครจัดวันเกิดเสร็จแล้วมีผู้หญิงสวยๆมาเป็นของขวัญเอาอีนางเหน่งผูกโบไปอ้ากรี๊ดคงดุเนาะ
ก็คือถามว่ากระแสน้องได้ไหมน้องยังได้อยู่นะอาจารย์เพราะว่าอย่างเราไปเดินตลาด้ไปแถวเดอะมอลล์แถว
โอ
มาบุญครองพารากอนเนี่ยคนยังขอถ่ายรูปเยอะอยู่นะอาจารย์
อย่านะคะยายเหน่งดังกว่าฉันนะคะคนยังรู้จักแม่เนแม่นี่มากกว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์อีกนะคะอะคุณปอนคะคุณมีอะไรอยากจะพูดกับคุณผู้ชมที่กำลังชมรายการของเราประมาณ เจ็ดแปด ล้านคนนี่น้อยสุดนะคะยังไม่รวมดูย้อนหลังบ้างตามหลังบ้างใน YouTube บ้างอีกเป็นสิบ สิบล้านคนอยากจะบอกอะไรไหมคะว่าใครอยากจะเอาแพนเค้กไปทำงานอะไรยังไงคุณปอนพูดเถอะฉันให้โอกาสคุณ
ได้ครับก็ยังไงก็ถ้าคุณผู้ชมยังรักและเอ็นดูเด็กคนนี้และยังสงสารแล้วก็รับได้ในส่วนที่น้องเป็นนะฮะงานไหนที่คิดว่าน้องพอทำได้น้องก็ยินดีที่จะรับใช้เหมือนเดิมแล้วก็ส่วนคนที่เข้าใจปอนผิดในเรื่องของการกอบโกยผลประโยชน์ต่างๆอันนั้นคือไม่ใช่นะฮะเพราะว่าสิ่งตั้งแต่แรกที่หนูเคยบอกว่าที่จะเอาน้องมาทำในรายการของหนูเองก็เราคุยกันตกลงกันเสร็จสรรพกับพี่สุเรียบร้อยแล้วว่าทำแต่สุดท้ายพี่สุเป็นคนบอกเลิกหนูเองแล้วหนูก็ไม่ได้ตามตื้อเหมือนเหมือนที่เขาออกมาพูดในคลิปว่าหนูตามตื้อพี่สุจนต้องออกมาพูดว่าต้องเอาแพงๆคือ หนึ่งหมื่น บาทเพื่อที่จะไม่อยากทำอันนั้นไม่ใช่นะฮะเพราะว่าเราตกลงกันสุดท้ายเหลือที่ ห้าพัน บาทพี่สุตกลงว่า ห้าพัน บาทรับทำแล้วทีนี้พี่สุกลับมาบอกว่าไม่ทำแล้วก็ไม่ทำแล้วก็ตกลงว่าไม่ทำก็ไม่ทำหลังจากนั้นก็ จบข่าวก็ไม่ได้ทำร่วมกันก็รายการก็ยังดำเนินต่อไปได้เรื่อยๆ ประมาณนี้อาจารย์
ค่ะ ถามเธอคำถามหนึ่งสิปอน ตกลงเธอเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาวงแตกหรือเปล่า
ไม่ใช่อ่ะปอนไม่ได้เป็นคนที่ยุแยงตะแคงรั่วให้น้องทะเลาะกันอยู่แล้ว
เหน่ง อีปอนใช่ไหมเป็นต้นเหตุที่ทำให้เธอต้องทะเลาะกับพี่สุแม่นบอก
ไม่ค่ะ
อ่าโอเคค่ะท่านถามเธอหน่อยสิเหน่งในฐานะที่เราแบบพี่น้องกันนะรักเธอเหมือนน้องสาวเกิดวันนี้อีแฟนอีแฟนเพจหน้าใหม่ของเธอเกิดไม่เกิดไม่มีคนสนใจงานเธอก็น้อยลงน้อยลงจนว่ามีผู้ใดจ้างมึงจะเฮ็ดอะไรอ่ะจะกลับบ้านนอกบอ
ถ้าไม่
วางแผนอนาคตยังไงพูด
ถ้าไม่ได้ดังหนูก็จะเออหนูก็กลับไปบ้านนอกไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายหนูเหมือนเดิมเพราะอาชีพหลักหนูก็อย่างนี้อยู่แล้ว
แล้วเธอจะไม่เสียใจเหรอ
ก็ไม่นะคะ
แล้วเธอจะแต่งตัวแบบนี้ไปเดินแถวคันนาใครมันจะมาแลมาเบิ่ง
เอาไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเขาก็ใส่กางเกงขายาวหรอกค่ะอาจารย์เขาคงไม่ใส่จำเสมอหูหรอกค่ะ
เข้าใจเธอไม่ต้องเสมอหูแต่เธอเป็นกระเทยที่รักสวยรักงามเธอก็ใฝ่ฝันอยากจะแต่งตัวแล้วเธอจะไปแต่งให้ใครมองเราไปอยู่ตามทุ่งนา
แต่งให้ควายมองไหมคะ
ค่ะดีมากเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาแต่งให้ควายมองค่ะโอ๊ยตายแล้วน่าเอ็นดูหนูหนูตอบน่ารักมากเลยนะคะดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับแค่คลิกปุ่ม subscribe ตรงนี้เองนะครับข้างล่างนี้ไงรับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันทีรวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วยกดเลยครับกดกดสิเร็วกด